สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูดีอยู่กับคุณครูเฟลี่นะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สำหรับคลิปนี้หนูดีจะขอคุณครูเฟลี่ให้มาสอนเราในการทำท่าที่เรียกว่ามูลบันดาค่ะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่ามูลพันธะนะคะ ซึ่งเป็นท่าที่ไม่เห็นจากข้างนอกเนาะมันไม่ใช่ท่าโยคะอาสนะที่แบบเห็นการดัดตัวไปมาแต่ท่านี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว แล้วก็จะแอบอยู่ช่วงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะต้องเข้ามาดูใกล้ๆ แต่ว่าท่ามูลพันธะหรือว่ามูลบันดาเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ท่านี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเก็บพุงแล้วทำให้สรีระร่างกายเนี่ยดูเพรียวแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์นอกเหนือไปจากนั้นก็คือทำให้สะโพกของเราเนี่ยเบาขึ้น แล้วช่วยให้เวลาที่เราทำท่าสุริยนมัสการ หรือว่าทำท่าโพสโยคะอื่นๆเนี่ยค่ะ จะทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
Okay.
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มูลพันธะจะโฟกัสในช่วงนี้นะคะ โอเค สังเกตว่า
So normal, normal.
อันนี้คือปกติ อันนี้คือท่ายืนปกติค่ะ
So this is ปกติ
โอเค แล้วเดี๋ยวจะเป็นท่าผิดนะคะ ถ้าเราจะมี 3 ท่านี้ท่าที่ผิดท่าแรกคือการเขม่าเห็นไหมคะเวลาเขม่าเนี่ยซี่โครงจะบานออกมาทันทีเลยนะคะ ถึงแม้ท้องจะยุบก็จริงแต่ซี่โครงบานแล้วทำได้ไม่นาน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูท่าอ่ะ let's do the first one first ท่าปกติค่ะ normal เห็นไหมคะพุงจะออกมานิดนึง can I show ด้านข้างๆนิดนึง อันนี้คือเห็นไหมคะ ปกติพุงคุณครูจะออกมานิดนึง ถึงแม้คุณครูจะไม่ใช่คนลงพุงเดี๋ยวจะเห็นว่าออกมานิดนึง เสร็จแล้ว number two ค่ะ ท่าเขม่าอ่ะเขม่าเนี่ยนะคะ ขอดูด้านข้างนิดนึง อันนะคะท่าปกติค่ะ normal and then เขม่าโอเค เห็นไหมคะซี่โครงบานนี้ผิด เสร็จแล้วขอดู like this มูลพันธะค่ะ อันนี้ อ่ะ สังเกต and normal อันนี้ปกตินะคะ เห็นไหมคะ มันจะต่างกันนิดเดียว มูลพันธะค่ะ อ่ะ หายเข้าไปนิดนึง เสร็จแล้วมาดูกันนิดนึงว่ามันทำยังไงเนาะ โอเค เป็น how
Okay.
อันนั้นคือสิ่งที่เห็นจากภายนอก ทีนี้มาดูภายในว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ โอเค how to do มูลบันดา
Okay, so a trick to learn how to feel Mula Bandha. Start out sitting down. And if you can do a lotus, a lotus is very helpful. If you cannot do a lotus, no worries, you can try it as well. You will put your hands in front of your hips and just try to lift up. Try to bring your body up.
โอเคค่ะสำหรับท่านี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะแปลให้สั้นๆก็คือว่าคุณครูบอกว่าเพื่อให้สามารถที่จะรู้สึกถึงมูลบันดาหรือมูลพันธะได้เนี่ยค่ะขอให้นั่งท่าขัดสมาธิถ้านั่งสมาธิเพชรได้ก็ทำเสร็จแล้วเอามือวางมาข้างหน้าเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ก็คือ where do you put your hands?
So
มือเนี่ยจะวางไปข้างๆนะ
here, in front of the hips.
คะ ขอเข้าไปดูตรงค่ะ อยู่ ตรง
I show from here, yes.
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เสร็จแล้วพยายามจะดันตัวให้เราเห็นไหมคะ
So here.
จะอยู่หน้าสะโพกไม่ได้อยู่หลังไปทางก้นนะนะคะจะอยู่ตรงหน้าสะโพก
Mm-hmm.
แล้วคุณครูจะยกตัวขึ้นค่ะ then lift up ก็ยกให้ลอยจากพื้นนิดเดียว ทีเนี้ยมันอาจจะต้องกระดกเข่าขึ้นนะคะ แล้วท่านี้ช่วยเราสามารถรู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อที่ปกติเราจะไม่รู้สึกก็คือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และกล้ามเนื้อที่ช่องทวารหนัก
And this is next.
ซึ่งสำหรับมูลบันด้าเนี่ยเราจะต้องฝึกในการที่จะเกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และกล้ามเนื้อช่องทวารหนักนะคะ ซึ่งไม่ใช่ก้นนะคะ <laughs> เนาะมันจะต่างกันไป โอเค then how do you pull things back into Mulabandha?
Okay.
Like
So what you're doing when you're engaging Mulabandha is there's two parts. So you're engaging the abdominals. It's like you have a hook attached to your belly button and you're pulling it back. The second part is engaging the pelvic floor. So for women, you're thinking from the space between, yeah, between your, yeah.
Okay, I'll say it in Thai for you. Okay คุณครูเฟลี่บอกว่าขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะต้องดึงขออนุญาตนะคะ จะต้องรู้สึกเหมือนกับว่าสะดือของเราเนี่ยถูกดึงไปให้ติดกับกระดูกสันหลังนะ ซึ่งจะเป็นช่วงช่องท้อง เสร็จแล้วในช่วงของอุ้งเชิงกรานนะคะ ก็จะต้องดึงขอโทษนะคะ ช่องทวารหนักและช่องคลอดเข้าหากันนะคะ เพื่อให้เกิดการถ้าใครเคยคลอดลูกนะคะ แล้วคุณหมอจะสอนว่าหลังคลอดลูกเนี่ยอยากให้ทุกอย่างมันเข้าที่เนี่ยจะต้องทำสิ่งที่หมอฝรั่งเรียกกันว่า Kegel exercise นะคะ ก็คือจะเหมือนกับ Kegel exercise เลยค่ะ ก็คือการขมิบทุกอย่างแล้วเกร็งไว้นะคะ แต่ไม่ใช่แบบเขมวจนตัวอย่างนี้ให้คนข้างนอกเห็นได้นะคะ มูลบันด้าที่ถูกต้องคือเป็นการเกร็งไม่เป็นการดึงสะดือเข้าไปหากระดูกสันหลัง
It's a lifting feeling, not sucking in.
แล้วก็ยืดขึ้น
It's a lifting and coming together.
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านี้เหมาะมากสำหรับคนมีหน้าท้องนะคะก็คือว่าเวลาเราอยากจะแบบดูดีใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบเขมวเข้าไปจนซี่โครงบานนะคนรู้หมดว่าเราเขมวเราต้องการจะดึงทุกอย่างขึ้น ดึงเข้าไปข้างในและดึงมันขึ้นนะคะ จากตรงสะดือ แล้วท่อนล่างเนี่ยค่ะ เราต้องการที่จะเกร็งช่องทวารหนักดึงเข้าหาช่องคลอด แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแน่นอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งท่ามูลบันด้าเนี่ยสำคัญมากที่เราจะต้องทำตลอดเวลาที่เราทำท่าสุริยนมัสการเนาะแล้ว do you how long do you do Mulabandha when you practice in the morning?
You do it throughout the entire practice. So if I practice 2.5 hours, I do Mulabandha for 2.5 hours. 3 hours, I do it for 3 hours. At first, when you try to find this feeling, it becomes pretty hard. But when you practice more and more and more, you will realize, oh, I'm falling out of this pose, I'm falling out of this pose. And the practice, it will naturally lead you to Mulabandha being the solution. You'll kind of think, how can I stop falling? How can I find a sense of balance? And I think that in general, Yoga, the practice is about a journey inside, inward.
ค่ะ
So physically as well. You go physically deep into the core strength.
ค่ะเขาบอกสำหรับท่ามูลบันด้านะคะ ถ้าคุณครูเฟลี่ฝึกโยคะ ปกติเขาจะฝึกโยคะทุกเช้านะคะ ตื่นประมาณตี 4:45แล้วก็ฝึกโยคะประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมง เขาบอกว่าตลอดเวลาที่เขาฝึกซึ่งไม่ได้หยุดเลยเป็นการฝึกแบบลื่นไหลนะคะ เขาก็จะทำมูลบันด้าทั้ง 2 ชั่วโมงครึ่งหรือทั้ง 3 ชั่วโมงนั้นเลย เพื่อช่วยให้เก็บทุกอย่างไว้ข้างในและทำให้แกนกลางร่างกายเนี่ยแข็งแรง ซึ่งโยคะเนี่ยเขาบอกว่าในมุมมองของเขาคือเป็นการเดินทางกลับไปเข้าไปข้างในร่างกายตัวเองทำให้เราเข้าใจร่างกายมากขึ้น ทีนี้เนี่ยสำหรับใครที่รอซีรีส์ Seven Days of Yoga หรือว่าโยคะสำหรับ 7 วันที่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปใช้ฟรีได้ที่บ้านที่หนูดีทำกับคุณครูเฟลี่นะคะ ก็มันจะมีท่าสุริยนมัสการในทุกวันเลยนะคะ ในทั้ง 7 วันเลย ซึ่งท่าสุริยนมัสการเนี่ยจะมีจุดหนึ่งที่ยากมากๆ และหนูดีเองอะ่ะพบว่าหนูดีทำแทบไม่ได้เลย จนฝึกมูลบันดา ซึ่งเดี๋ยวจะขอให้คุณครูเฟลี่โชว์สักนิดนึงเนาะ Can you show the part of Surya Namaskara that I always fail because I didn't do Mula Bandha?
Yes, yes,
ให้คุณครูทำให้ดูนิดนึงค่ะ
yes.
เดี๋ยวจะขอเป็นภาคอยู่ฉากหลังนะคะ I'll stay behind นะคะ โอเคท่าสุริยนมัสการนะคะ
Okay. So you start out
เห็นไหมคะ
here already. Here is just standing normal, and then start out,
อันนี้ยืน ปกตินะคะ
you already begin to engage the bandhas.
อันนี้เริ่มมูลบันด้าแล้วนะ คะเห็นไหมคะ
Breathe in, hands up.
สะโพกเขาจะตรงเลยหายใจออก
Breathe out, over.
แล้วก็หายใจเข้า
Inhale, flat back. And then here, you need to engage
กลับไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
Mula Bandha
เห็นไหมคะ
as you lower
หลังเขาจะ ตรงเป็นแผ่น
Chaturanga.
ไม้เลย
Mula Bandha is still engaged. You pull forward
เห็นไหมนี่ยังอยู่ในมูลบันด้านะ
from the hips, look up the nose, upward facing.
คะ เงยขึ้น หายใจออก
And then back to downward facing.
กลับมาเป็น downward dog
It's still engaged
ก็ยังอยู่ใน มูลบันด้า
whole time.
ถ้าเราไม่รู้ความลับของมูลบันด้าเนี่ย ตัวเราจะหล่น Can you show them if you don't do Mula Bandha and you drop down just like me and then my hips drop?
Yeah. So without the engagement
ให้ดู นี่ ให้ดูนะ ให้ดูถ้าไม่มีมูลบันด้านะคะ
of Mula Bandha, for women, the arms typically when we start out, it's not strong enough to support the body for the...
สำหรับผู้หญิงที่เริ่มต้นนะคะ แขนเราจะไม่แข็งแรงพอที่จะดึงตัวเห็นไหมดูที่สะโพกนะคะเป็นหลัก
So
อันนี้ไม่มูลบันด้า
if you don't engage,
อ่ะดูนะคะ
if you completely let it go, it kind of comes down something like this.
เห็นไหมคะสะโพกมันจะหล่นลงก่อน เพราะว่าเราไม่ได้มูลบันด้าเพื่อสร้างความแข็งแรงที่สะโพกไว้
It's very bad for the back.
และอันนี้จะแย่ มากสำหรับหลังนะคะ
It will compress the lower back.
ใช่
And then throughout time, it will make it so that you are losing the alignment in the body.
ใช่ ตัวก็จะไม่พลังงานเนี่ยมันจะไม่ไหลลื่นทั้งร่างกาย เพราะฉะนั้นนะ ก็อยากจะขอสรุปนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่คิดจะเล่นโยคะแล้วยังไม่เคยทำมูลบันด้าหรือว่ามูลพันธะเนี่ยอยากจะขอให้ฝึกแล้วก็ลองตั้งใจทำระหว่างวันค่ะเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็จะลองฝึกมูลบันด้าตลอดเวลาเพราะมันช่วยให้เราเนี่ยลดหน้าท้องได้นะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องเราจะแข็งแรงขึ้น แล้วมันจะช่วยเราทำโยคะได้ดีขึ้นด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเฟรลี่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you, thank you. I want to say one other thing when they're trying to lift. So Even if you do not have a lotus, if you're just trying to lift like this, you think, oh, who's this girl who showed me to lift this crazy thing? You don't have to lift all the way up. You just try to have the feeling of what it's like to lift, what it's like to lift,
อ่า
and the muscles will naturally engage for you. You just think of lifting as hard as you can.
โอเค โอเคเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องยกตัวลอยนะคะ แต่ขอให้ได้ความรู้สึกก็พอค่ะ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.